50 ถึง
ตลอด
โอเค
หดแม่นอยู่หันเบิดปีมันนี่เลยดิ
200 RPM ก็คือจำนวนรอบ
อ่า
ตอนนี้อยู่ที่ 2,649 ถือว่าน้อยลงมาแล้ว
เที่ยวบอก
ว่าเราตั้งไว้ถึง 4,000 มันอาจจะขึ้นถึง 3,500 3,500 รอบ
ฝั่งตะวันออกไม่ได้ดิ มันน้อย
แผงนี่เขารับประกันต้น 5 ปี
โอ้
แต่ว่าผมคิดว่าใช้ได้สัก 10 ปีเนี่ยคุ้มแล้วนะ
แจ้ง
ขึ้นต้น
โดนแดดโดนฝนได้ใช่ไหม
เขาอยู่ในสวนเขาหัวแท่งพอดี
ได้หมด โดนแดดโดนฝนได้หมด
อันนี้ผมยกขึ้นสูงหน่อยเผื่ออนาคตเอารถมาจอดได้
ฮะ ที่เรียน
ได้โอ้สุดยอดเลยครับ
ขออนุญาตหัวหน้า ได้ครับ ถ่ายรูปถ่ายรูป
นะครับนะครับ
ได้หน่อย
อะไร
คนถ่ายให้เห็นป้าย
ได้อ้าวได้ครับ
อำเภอบ้านพักเลย น้ำจากพลังแสงอาทิตย์ครับ
โอ้น่าเชื่อ
ไม่ดี
เนี่ยต้องได้
ของจริง
ได้เซนส์ได้
เราไม่ใช่น้ำตกระบบวน
อ่า
แล้วระบบวนนี่มันกระจอกหมายความว่ามันใครก็ทำได้แต่อันนี้จากใต้ดินแล้วก็เอามาใช้ได้ด้วย
อ่า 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 เอาจริง อ่า
นู่นไหลลงไปนู่นก็เต็มน้ำตลอด
ครับ ตลอด
ดีดี
ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าครับ เนี่ยเราสามารถ
แล้วตัวเครื่องปั่นเนี่ยมันจะเสียไหมเนี่ย
ก็มันก็คงจะมีอายุการใช้งานของมันนะครับ
เพราะมันเท่ากับว่ามันก็ทำงานหนักเลยเนี่ยใช่ไหม
จะไม่ครับมันก็ทำกลางวันอยู่กลางคืนมีเวลาพักของมันอยู่
โอเคกลางคืนมันก็ ตั้งได้
ครับ
หรือเราตั้งได้
ก็คือแดดมามันก็ออกกลางคืนไม่มี
ด้วย พลังงานแสงอาทิตย์ใช่ไงแต่ว่ามันก็
แดด
ทำตลอดเลยนะใช่ไหม
ครับ ขออนุญาตนะภาพเก็บภาพคน
ดีครับ
แล้วพูมา
ครับผม
หัวหน้าปุ๊หัวหน้าออฟ หัวหน้าปุ๊นี่เดินช้านะเนี่ยท้องหนักกันเลย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ฮะ
ไม่ใช่ครับผม
ไปลดจำนวนบาทลง
มาเชิญ